กำลังเขียนเลย เขาให้เวลากี่นาทีคุณทิพย์ ครับขอบคุณ ช้างนกไม่ใช่นะ อะไรนะ นกบกรูน้ำใช่ไหมแม่ พี่ฮะ อากาศน้ำนกบก อากาศน้ำนกบกรูรู
โอ้
เมื่อกี้เห็นเล่นสนุกดี อากาศน้ำนก อากาศน้ำนกบกรูบก
หมู
สนุกดีนะ แม่แม่ พี่พี่นะพี่ห้ามเรียกแม่ใช่ไหม เรียกพี่ เรียกพี่นะเออห้ามเรียกแม่เรียกพี่พี่ทุกคนนะครับผมขอเป็นน้องก็แล้วกัน ฝากฝากตัวเป็นน้องเป็นน้องสุดหล่อแล้ว แล้วก็แล้วก็น้องสุดสวยก็น้องสุดสวยสองคนนะครับ เอ่อ เขียนไปก็ฟังกันไปนะต้องแยกต้องแยกประสาทแยกส่วนประสาทนี่มือเขียน หูก็ฟัง ตาก็ดูถูกใจก็เงยหน้าขึ้นเรามองหน่อยว่าเอ๊ะคนรูปหล่อพูดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณเพียร <laughs> พอพอผมพูดเราบอกช้างนกบกรู อะไรนะอากาศ
เครื่องบิน
<laughs> แม่น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักเนาะ เออน่ารักน่ารักแม่ถูกแล้วอากาศ ถูกแล้วถูกแล้วเครื่องบินถูกแล้วเออนะ เออผมมาจากบริษัท Perfect Right Network จำกัดเป็นบริษัทของคนไทยนะครับเปิดมาสิบสองปีแล้วตอนนี้ก็ เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้ว นะฮะ ท่านประธานบริษัทชื่อรัฐวิทย์พิพิบูลภักดี เป็นนักธุรกิจตอนนี้ มีมูลค่าธุรกิจอยู่ประมาณพันกว่าล้าน จากการที่เปิดให้บริการคนไทยมาสิบสองปี ก็ มีสมาชิกกว่า ห้าแสน คน แล้วก็มีผู้บริโภค ประมาณหนึ่งล้านคน ช้างนกบกรู อากาศ ขอโทษ